ชนที่ล้ำสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และกำลังจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนกรุงเทพมหานคร แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ลองจินตนาการดูว่าคุณตื่นเช้าขึ้นมา เดินออกจากบ้านและภายในเวลาไม่กี่นาทีคุณขึ้นรถไฟที่มีเทคโนโลยี AI ควบคุมความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ ระบบไร้คนขับรุ่นใหม่ที่วิ่งได้อย่างนุ่มนวลและแทบจะไม่รู้สึกถึงการเร่งความเร็วหรือชะลอความเร็ว นี่คือประสบการณ์ที่สายอนาคต 2025 ตั้งใจมอบให้ผู้โดยสารทุกคน ไฮไลท์แรกที่ทำให้ผู้คนพูดถึงอย่างมากคือดีไซน์ขบวนรถแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราระดับพรีเมียม ตัวรถถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวทันสมัย ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบสะท้อนภาพลักษณ์แห่งอนาคตทุกองค์ประกอบถูกตั้งใจพัฒนาให้แสดงถึงความเป็น มหานครสมัยใหม่ของเอเชีย ที่กำลังยกระดับตัวเองสู่ระดับสากล เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับพื้นที่กว้างขึ้น 15% จากรุ่นเดิมที่นั่งถูกปรับปรุงใหม่รองรับสรีระได้ดีขึ้นวัสดุที่ใช้เป็นวัสดุทนไฟรุ่นใหม่ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงอย่างเหลือเชื่อระบบไฟส่องสว่างด้านในถูกปรับแบบไล่เฉดอัตโนมัติทำให้บรรยากาศในขบวนรู้สึกผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าตรู่หรือค่ำมืดรอบเมือง และสิ่งที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นที่สุดคือหน้าต่างพาโนรามาที่กว้างขึ้น ทำให้มองเห็นวิวเมืองกรุงเทพมหานครที่กำลังค่อยๆ ปรับเปลี่ยนสู่มหานครแห่งแสงไฟและสถาปัตยกรรมใหม่ๆ อย่างเต็มตาการนั่งรถไฟฟ้าไม่ใช่แค่การเดินทางอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถพักผ่อน ชมวิวหรือแม้แต่ถ่ายสตอรี่สวยๆ ได้แบบเพลินๆ เทคโนโลยีใหม่ที่เป็นหัวใจสำคัญของสายนี้คือระบบควบคุมการเดินรถ AI อัจฉริยะที่สามารถคำนวณเวลาระหว่างขบวนได้อย่างแม่นยำ ลดเวลาเดินรถทั้งหมดลงกว่า 18%เมื่อเทียบกับเส้นทางเดิมมีการติดตั้งเซ็นเซอร์ความปลอดภัยตามโครงข่ายรถไฟกว่า 1,200 จุดตรวจจับการสั่นสะเทือนสภาพรางและความปลอดภัยทุกอย่างแบบเรียลไทม์ทำให้รถไฟสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัยและเสถียร และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องเดินทางช่วงเร่งด่วน บอกเลยว่านี่จะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะความถี่ของขบวนรถถูกปรับให้สั้นลงเหลือเพียง 2.3 นาทีต่อขบวนในช่วงไพรม์ไทม์เรียกได้ว่าก้าวขาไม่กี่ก้าวขึ้นบันไดสถานี รถก็พร้อมให้บริการแทบจะตลอดเวลา ผมได้ยุคการต่อคิวแออัดที่ทำให้เหนื่อยตั้งแต่เช้ากันแล้ว อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าทึ่งคือสถานีใหม่หลายแห่งถูกปรับปรุงด้วยแนวคิด Smart Station เต็มรูปแบบติดตั้งจอ LED รายงานสภาพการเดินทางแบบสดอัปเดตสภาพอากาศแบบรายนาทีและที่น่าตื่นเต้นคือมีระบบแนะนำเส้นทางอัตโนมัติ ที่ผู้โดยสารสามารถสแกน QR แล้วระบบจะคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดให้คุณทันที ช่วยลดเวลาแม้ในวันที่การจราจรบนถนนยุ่งเหยิงที่สุด ด้านสิ่งแวดล้อม BTS สายอนาคต 2025 ยังใช้พลังงานที่ถูกรีไซเคิลจากระบบเบรกไฟฟ้า นำพลังงานที่สูญเสียกลับมาใช้ในสถานี ช่วยลดการใช้พลังงานลงถึง 22%ต่อปีถือเป็นก้าวสำคัญของระบบขนส่งที่ยั่งยืนในเมืองใหญ่ สำหรับคนเมืองที่ชอบใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ สถานีใหม่ถูกออกแบบให้มีพื้นที่เชื่อมต่อกับ community mall คาเฟ่และ co-working space ทำให้การเดินทางไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ แต่เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์เมืองใหญ่ยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะต้องแวะจิบกาแฟก่อนเข้าทำงาน หรือหาที่นั่งเปิดโน้ตบุ๊กทำงานด่วน ก็สามารถทำได้ทันทีโดยไม่ต้องออกนอกสถานี สิ่งที่ทำให้สายอนาคตกลายเป็น Talk of the Town คือประสบการณ์ที่ผู้โดยสารรู้สึกได้จริง ตั้งแต่ความนิ่งของรางความเงียบของเสียงเครื่องยนต์ไปจนถึงการเร่งความเร็วที่นุ่มจนแทบไม่รู้สึกว่ารถได้ออกตัวแล้ว และนั่นทำให้หลายคนยืนยันว่านี่คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของ BTS ตั้งแต่เคยมีมา หลายเมืองใหญ่ทั่วโลกอย่างโตเกียวโซลปารีสหรือสิงคโปร์ต่างยกระดับระบบรางของตัวเองอย่างต่อเนื่อง แต่ครั้งนี้กรุงเทพมหานครก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยแม้แต่นิดเดียว BTS สายอนาคต 2025 คือคำตอบชัดเจนว่าไทยพร้อมก้าวสู่ยุคใหม่ของการเดินทางในเมืองใหญ่ และพร้อมเป็นตัวอย่างให้หลายประเทศในภูมิภาคหันมาศึกษาเทคโนโลยีนี้ ลองคิดดูว่าหลังจากนี้ชีวิตของคนกรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน การเดินทางเร็วขึ้นสะดวกขึ้นประหยัดเวลาได้เป็นชั่วโมงต่อสัปดาห์ คุณภาพอากาศดีขึ้นจากระบบขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และความรู้สึกที่ได้รับเมื่อเห็นเมืองหมุนเข้าสู่อนาคตอย่างแท้จริง ในมุมของนักท่องเที่ยวสายอนาคตยังกลายเป็นแลนด์มาร์คการเดินทางแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะสถานีที่มีการตกแต่งแบบไฮเทค ผสมผสานความเป็นไทยเข้ากับความทันสมัย เช่นการใช้ลวดลายศิลปะไทยประยุกต์การติดตั้ง Infinity Loop LED ที่ให้แสงเฉดต่างๆตามธีมของเทศกาลทำให้เป็นจุดที่หลายคนตั้งใจแวะมาถ่ายภาพโดยเฉพาะ นอกจากนี้ระบบตั๋วรูปแบบใหม่ที่ใช้เพียงการแตะโทรศัพท์หรือสมาร์ทวอทช์ก็ช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นอีกระดับ คุณสามารถชำระเงินผ่าน e-wallet ใดก็ได้รองรับการใช้งานทั้งนักท่องเที่ยว คนทำงานและคนกรุงเทพมหานครที่ใช้ชีวิตแบบดิจิทัลเต็มตัวเรียกได้ว่ามีความคล่องตัวกว่าเดิมหลายเท่า และแน่นอนว่าการเปิดตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปิดเส้นทางใหม่ แต่เป็นการประกาศว่ากรุงเทพมหานครพร้อมเดินหน้าสู่อนาคตอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมแข่งขันกับเมืองใหญ่ทั่วโลก ทั้งในด้านเทคโนโลยีความสะดวกสบายและสไตล์ชีวิตที่ทันสมัย เมื่อภาพขบวนรถไฟสายอนาคตวิ่งเข้าสถานี เสียงประกาศชัดเจนขึ้นพร้อมไฟสถานีที่ค่อยๆเปลี่ยนเฉดสีมันทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในเมืองแห่งอนาคตที่เคยเห็นแค่ในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ และวันนี้มันกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้แล้ว สำหรับคนที่ยังไม่เคยลองขึ้น BTS รุ่นใหม่นี้แนะนำอย่างยิ่งว่าคุณต้องลองด้วยตัวเองสักครั้ง เพราะความรู้สึกตอนที่ประตูเปิดและคุณก้าวเข้าไปในขบวนรถ คุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำความสะอาดความเงียบและกลิ่นอายของเทคโนโลยีทันสมัยแบบเต็มๆจนรู้สึกว่า นี่แหละ กรุงเทพมหานครเวอร์ชั่นใหม่ที่เรารอคอยมานาน ท้ายที่สุดนี้การเปิดตัว BTS สายอนาคต 2025 ไม่ได้เป็นเพียงก้าวสำคัญด้านคมนาคม แต่เป็นประกาศชัดเจนว่าเมืองหลวงของไทยกำลังก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นคง และกำลังสร้างมาตรฐานใหม่ให้การเดินทางเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และสะดวกสบายอย่างที่ทุกคนคู่ควร